สู่ฤดูกาล 2021 นะครับ NFL ฤดูกาลใหม่เริ่มที่ตรงนี้ครับ Dallas Cowboys ไปเยือน Tampa Bay Buccaneers แชมป์เก่า ที่ Tampa ฟลอริดา ณ สนาม Raymond James Stadium ครับ หน้าเก่าที่เรา เห็นกันนะครับ ทอมเบรดี้ แดกเพรสคอตกลับมาแล้ว ฤดูกาลเริ่มต้นที่นี่ครับ
Fake dart though towards the caught ball. Touchdown Tampa Bay.
Tampa Bay Buccaneers
Scores the first of
ได้ทัชดาวน์ขึ้นนำไปก่อนนะครับ จากคริส กอตวิน แฟนๆกลับมาในสนามได้แล้วนะครับ แล้วก็หนูน้อยท่านนี้ได้ ของที่ระลึกไปตั้งแต่ต้นเกม ซีดีแลมครับ ตอนที่ เบรดี้เนี่ยวัย
Touchdown!
43 ปีนะครับซีดีแลมนี่เพิ่ง 22 ปีเท่านั้น
October.
อายุต่างกันเกือบ 20 ปี ซีดีแลมรับทัชดาวน์ตีเสมอให้กับดัลลัสคาวบอยเล่นสำเร็จครับ แต่ เกมเพิ่งผ่านไปแค่ quarter เดียว ทอมเบรดี้คว้าให้กับกรองครับร็อบกรองคาวสกี้
Throws it left side
นำอีกครั้ง
Caught by Amari Cooper.
ก่อนที่คาวบอยส์ครับ จะตีเสมอ ได้จากอามารีคูเปอร์นะครับ อย่างไรก็ตามพอช่วงจบครึ่งแรกครับอันโตนิโอบราวน์ รับทัชดาวน์ลูกนี้ทำให้บัคคานีนำดัลลัสคาวบอยอยู่ 21-16 หลังผ่านไปครึ่งหนึ่ง ครึ่งหลังก็ยังเล่นกันอย่างสูสีนะครับ แดกเพรสคอตก็ยังทำผลงานได้ดีคว้าให้กับอามาริคูเปอร์เป็นทัชดาวน์อีกครั้งหนึ่งคาวบอยสตาร์เหลือแค่ 2 แต้ม ในช่วงเริ่มต้น quarter ที่ 4
Tampa Bay 28, Dallas 26.
บัคเนียสนำอยู่แค่ 2 แต้มเท่านั้น
Brady in the right flat, a screen pass to Godwin. It bounces off
คริสกอตวิน ไปเสีย fumble หน้า end zone ครับคาวบอยส์เก็บ ลูกนี้มาได้แล้วก็บุกขึ้นมาจนกระทั่งได้เตะ field goal โดยเกร็กเซอร์ไลน์ขึ้นนำ 29-28 แต่ทุกคนในสนามรู้ดี นาทีกว่าๆทอมเบรดี้ ต้องการแค่ field goal นั่นเหมือนกับสิ่งที่ เป็นอัตโนมัติเลยนะครับ
28 Cowboys, 7 seconds left.
แล้วก็สุดท้ายครับเข้ามาระยะ field goal ตั้งระยะให้กับไรอันซักคลับครับเตะ field goal ระยะ 36 หลาเข้าไป บัคคาเนียสเอาตัวรอดไปได้ครับเอาชนะคาวบอยไป 31-29 คะแนนในเกมนัดเปิดฤดูกาล มาอีกเกมที่น่าสนใจในสัปดาห์แรกของฤดูกาลครับ คลีฟแลนด์บราวน์ไปเยือนแคนซัสซิตี้ชีฟบราวน์จะได้โอกาสล้างแค้นครับหลังจากที่พ่ายต่อชีฟตกรอบเพลย์ออฟไปในฤดูกาลที่แล้ว แต่อดีตแชมป์ AFC ไม่ยอมง่ายๆแน่นอน
Through the stadium like electric currents.
แฟนๆกลับมาใน Arrowhead Stadium แล้วครับ และนั่นจะสร้างความลำบากให้กับทีมบุกของบราวน์ได้แค่ไหนบราวน์ไม่เคยเอาชนะ เกมนัดเปิดสนามนอกบ้านมาตั้งแต่ปี 1994 แล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นบิลเบลิชิกเป็นเฮดโค้ช
He's going to tuck that
ขณะที่แพทริกมาโฮมส์ตั้งแต่ลงเป็นตัวจริงให้กับชีฟก็ไม่เคยแพ้ในเดือนกันยายนเหมือนกัน
On fourth down, Mayfield takes the snap, gives the ball
แต่ในช่วงแรกครับ
side. They hand it to Landry, and he fights and scraps and twists.
เป็นบราวน์ที่ทำได้ดีกว่า
The Browns 22 and the Chiefs 10.
ครึ่งแรกบราวน์นำไปก่อน 22-10 คะแนน
Go over it. You've been had that.
ชีฟตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มาบ่อยครั้งนะครับ พวกเขาเล่นไม่ดีตกเป็นฝ่ายตามหลัง แต่พวกเขามีแพทริกมาโฮมส์อยู่
Play! Next! Play! Erase everything! It's the next.
เบเกอร์เมฟิลด์ก็ไม่ยอมให้ลูกทีมนะ ประมาทนะครับ มาโฮมส์ roll out ทางขวาโยกไปทางซ้ายตัดเข้ามาแล้วก็พุ่งเข้า end zone ไป ทราวิสเคลซี่ครับ รับทัชดาวน์
Come on, let's go. Come on. Come on. Both quarterbacks red hot.
แนวบุก แนวใหม่ของแพทริกมาโฮมส์ครับ นำโดยคริสฮัมฟรีย์ center rookie draft รอบที่2แพทริกมาโฮมส์ roll out ไปทางด้านขวามองเจอปีกแล้วกระโดดขว้างลูกนี้ ไทริกฮิลรับได้ครับแล้วไม่มีใครอยู่ตรงหน้าเขาทะลุยาวเป็นทัชดาวน์
Touchdown!
ชีฟกลับมาแล้วครับ จากทัชดาวน์ระยะ 75 หลาลูกนี้มาโฮมคว้าให้กับไทรีคฮิลตามเหลือแค่ 2 แต้มเท่านั้นในช่วง quarter ที่ 4
I hit him like this. I know, and I had to what?
บราวน์หลังจากที่เล่นดีมาตลอดนะครับ ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆทำให้ชีฟน่ะกลับเข้ามาสู่เกมได้
29-27. Mahomes throws it left. Caught.
และมาโฮมซับขว้างลูกนี้ให้กับทราวิสเคลซี่เป็นอีกหนึ่งทัชดาวน์ครับ
These two teams may see each other again for sure.
พลิกนำเป็น 3-29 แล้วก็เอาชนะไปได้สำเร็จครับ มีโอกาสจะพบกันในออฟอีกครั้งหนึ่งคู่นี้ เกมต่อมา New Orleans Saints เกมนี้ต้องมาเล่นที่แจ็คสันวิลล์นะครับ เป็น สนามเหย้าแห่งใหม่
Jameis rolling
เพราะว่าซีซ่าซูเปอร์โดมเนี่ย
It brings
ยังมีปัญหาจากพายุเฮอริเคนไอด้าอยู่ และวันนี้เจมิสวินสตัน
right-hand side looking for room.
เล่นดีอย่างเหลือเชื่อครับ
Gets into the end zone. Alvin Kamara, touchdown Saints.
Outstanding drive by the New Orleans.
ครึ่งแรกนะนำ 17-3 นะครับ อัลวินคามาราเจ มิสวินสตัน
Jameis climbing the pocket. He's got room.
ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะเจมิสวินสตัน
Chris
วันนี้กดไปคนเดียว 5 ทัชดาวน์
Great job.
ขณะที่อารอน โรเจอร์สวันนี้โดนไล่กดดันตลอดทั้งเกมนะครับขว้างได้แค่ 133 หลาเท่านั้น และมี 2 intercept ด้วย
looking deep, throwing deep, and there is Marcus Williams, who makes the interception. Two interceptions in this quarter for Aaron Rodgers.
Quarter เดียวโดนไป2 intercept ครับโรเจอร์สขว้าง 28 ครั้งรับได้แค่ 15 ครั้งเท่านั้น และวินสตันขว้างทัชดาวน์นี้ปิดกล่องครับ ยอนเต้แฮร์ริสรับ 55 หลาทัชดาวน์ทำให้นิวออร์ลีนส์เซนส์เอาชนะกรีนเบย์แพ็คเกอร์สไป 38-3 คะแนน
Jameis Winston throwing to the end zone, wide open Juwan Johnson.
เรียกได้ว่าพลิก ล็อกเลยครับ
Catch! Touchdown Saints! We got some athletes.
This was a spank.
ใครจะไปคิดว่าเจมิสวินสตันจะขว้าง 5 ทัชดาวน์ ขณะที่อารอน โรเจอร์ทำอะไรไม่ได้เลย เซนส์เปิดบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมครับ บ้านที่ไกลจากบ้านของตัวเองเอาชนะแพ็คเกอร์ได้
Yeah. We back, baby. Let's go. Let's go. Let's go.
คาแวนนอยกลับมาอยู่กับนิวอิงแลนด์เพทริออตส์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นภาพที่เราคุ้นเคยแวนนอยในชุดของ New England Patriots
What are you holding for?
เกมนี้ Patriots พบกับ
Why are you holding?
Miami Dolphins
What's up? No.
Why you love me?
เนี่ยมาแซวกันอยู่นะครับ
Because you on that team.
They're down at 11.
ทีมบุกทีมรับ
Tagovailoa steps
แวนนอยก็บอกว่าโดนดึง
Tua goes down.
แนวก็บอกว่าไม่ได้ดึง แวนนอยไล่อัดทัวทาโกวาโลอานะครับ quarterback ของ Miami Dolphins ได้แวนนอยกลับมาก็น่าจะทำให้ทีมรับของ Patriots ดีขึ้น
Come on, baby, keep it going.
ขณะที่ quarterback คนใหม่ของ Patriots ครับแม็กโจนส์ ขว้าง touchdown แรกในชีวิตการเล่นได้แล้วนะครับ ขว้างให้กับเนลสันอาโกลอใน quarter ที่ 2 ทำให้ Patriots ขึ้นนำ10-7 คะแนน
My man, congrats, baby. First of many. Let's
ทำผลงานได้ดีกว่าแคมนิวตันใน training camp นะครับจนกระทั่งได้เป็นตัวจริง ทัวทาโกไวโลครับเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีม ของแม็กโจนส์ในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ และวันนี้ก็ทำผลงานได้ไม่เลวเลยครับขว้าง1 touchdown 202 หลา วิ่งเองอีก1 touchdown แล้วก็ทำให้ดอลฟินส์ครับเอาชนะเพทริออสไป
Good luck today.
17-16 คะแนน
Stay safe, Mason. Stay healthy, brother.
Hey, I'll be there.
Great.
I'll be there too.
All right, all right, all right.
ศึกของ2สัตว์ปีกครับ แอตแลนตาฟอลคอนส์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟิลาเดลเฟียอีเกิลส์
You're 14 today.
แมตต์ไรอันก็เป็นผู้สูงอายุแล้วนะครับมากประสบการณ์ แต่ทีมรับของ ทาง Eagles ไม่ให้ความเคารพผู้สูงอายุเลยครับ quarterback วัย 36 ปีวันนี้โดนอัดตลอดทั้งเกม
He backpedals. He's hit. They get another sack.
โดนไป3 sack นะครับ แทบจะไม่มีโอกาส ได้ขว้างง่ายๆเลยครับ ขณะที่ quarterback อีกฝั่งหนึ่งครับเจเลนเฮิร์สขึ้นมาเป็นตัวจริงเต็มตัว
Back goes Hurts. He is looking. He's firing for DeVonta Smith for a touchdown.
ทำผล งานได้ดีกว่า แมตต์ไรอันนะครับในเกมนี้
Of DeVonta Smith's
เจเลนเฮิร์สขว้างไป3 touchdown
NFL career.
เป็นฝ่ายตามหลังแค่ในต้น quarter แรกเท่านั้นจากนั้นนำรวดเดียวเลยครับ จบครึ่งแรกนำ 15-6 หลังจากนั้นก็ ไม่เปิดโอกาส
This
ให้ฟอลคอนส์ทำสกอร์ได้เลยในครึ่งหลัง อีเกิลชนะไปครับ
from beginning to end.
32-6 คะแนน
Today, but good luck the rest of the season, okay?
ไปกันที่สังเวียนของซูเปอร์โบว์
Possession.
ในฤดูกาลนี้ครับโซฟายสเตเดียม ลอสแองเจลิสแรมส์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชิคาโกแบร์
Sets his feet and launches.
และยุคของแมทธิว สแตฟฟอร์ดในฐานะควอเตอร์แบ็กของแรมส์เปิดขึ้นแล้ว
Gets in! 67 yards from
17 หลาทัชดาวน์ครับลูกนี้สแตฟฟอร์ดคว้าให้กับแวนเจฟเฟอร์สัน ขึ้นนำชิคาโกไปก่อน
Stafford again wants to launch.
นี่คือสิ่งที่ชอนแม็กเวย์เชื่อว่าเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายครับ
Cooper Kupp all alone at 10.
คูเปอร์คัพรับอีกหนึ่งทัชดาวน์ในควอเตอร์ที่ 3 แรมส์นำห่างเป็น 20-7
Do it get any easier?
ดูแล้วมันง่ายเหลือเกินครับเกมนี้ ขณะที่จัสตินฟิลด์วันนี้ไม่ได้เป็นตัวจริงนะครับแต่ก็สลับลงมาและวิ่งทำทัชดาวน์ได้สำเร็จ ไล่มาเป็น 14-20 อย่างไรก็ตามครับแมทธิว สแตฟฟอร์ดไม่ได้ผ่อนเครื่องลงเลยครับคว้าอีกทัชดาวน์ ให้กับโรเบิร์ตวูดนะครับวันนี้สแตฟฟอร์ดขว้าง3ทัชดาวน์ แล้วก็พาแรมชนะแบร์สไป 34-14 คะแนน Buffalo Bills ทีมที่ใครๆคิดว่า เป็นเต็งแชมป์ซูเปอร์โบว์ จากฝั่ง AFC ในปีนี้ เปิดฤดูกาลพบกับพิตส์เบิร์กสตีเลอร์ ฤดูกาลใหม่ความคาดหวังใหม่ๆมาเจอ กับทีมรับหน้าเก่าและควอเตอร์แบ็กหน้าเก่าอย่างเบน โรลิสเบอร์เกอร์ของพิตส์เบิร์กสตีเลอร์
It is Isaiah McKenzie, starts at his 5, finds a crease.
ไอเซแม็ก ซี่ครับ
He's at his own 40.
รับลูกคิกออฟ
He's at midfield, across the midfield line.
วิ่งย้อน
McKenzie still on the run.
หลุดทะลุ
Start.
ยาวไปในแดนของสตีเลอร์เลยครับ
Buffalo Bills are playing.
ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมครับบิ ลส์
Has time, looks, fires into the end zone. It is caught, caught for a touchdown. Gabriel Davis, touchdown.
เกเบรียลเดวิสครับรับทัชดาวน์ลูกนี้ทำให้ครึ่งแรกเนี่ยบิลส์นำไป 10-0 ครึ่งแรกบุกของสตีเลอร์ทำอะไรไม่ได้เลยแต่ไมค์ทอมลินยังบอกลูกทีมครับ ให้กดดันทีมบุกของบิลส์ไปเรื่อยๆ หลังจากขึ้นนำไป 10-0 จากนั้น จอช อัลเลนและทีมบุกของ Buffalo Bills
And he's hit.
ไม่เจอกับ end zone อีกเลย
Is out.
ทีเจวัตลูกนี้ sack strip fumble ครับ
They have it.
ทีมรับของ Steelers เก็บเอาไว้ได้
He's just such a drifter, man. Such a drifter. And there's TJ, and TJ's all over Allen.
ทีเจวัตเพิ่งเซ็นสัญญาใหม่ไปแล้วก็คึกเลิกเกินครับ ไล่กดดันจอร์จอัลเลนได้อย่างต่อเนื่อง เกมมาถึง quarter ที่ 4 ครับ บิลส์นำอยู่ 10-6 สตีลเลอร์สพยายามจะกลับมาสู่เกมให้ได้
A touchdown
ลูกนี้
for Diontae Johnson.
ขว้างให้กับดิออนเทจอห์นสันนะครับรับเป็นทัชดาวน์
He tipped that.
พลิกแซงขึ้นนำ 13-10 คะแนน
Hell yeah. You follow the ball the whole way. You can see your hand, bro, the whole way. Like, as soon as he tipped it, like the whole way. Feel that pressure?
ช็อตไปดื้อๆครับทีมบุกของบิลส์
Punt formation.
ต้อง punt
Fade away block. Picked up by the
และปรากฏว่าลูกนี้โดนบล็อกครับ
That's a Pittsburgh touchdown.
ยูลิซิส กิลเบิร์ต the third ครับ
And the Steelers have really
เก็บ ลูกบล็อก punt แล้วก็วิ่งย้อนเข้าไปทำทัชดาวน์ สตีลเลอร์สนำห่างเป็น 20-10 แล้วก็ชนะไปครับ 23-16 คะแนนพลิกล็อกเอาชนะบิลส์ไปได้
Yeah. Try Swifty.
ดีทรอยต์ไลออนส์ครับภายใต้ การนำทีมของเฮดคนใหม่ครับแดนแคมเบล
Let's go have a day, huh? Let's go have a day.
เกมนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซานฟรานซิสโก 49ers
Big hole inside the 30, inside the 20, into the end zone for the touchdown.
49ers มาได้เอไลจามิเชลครับตัววิ่ง rookie วิ่งทะลุทะลวงลูกนี้ทำทัชดาวน์
Let's fix it.
ให้ 49ers นำ 14-7 นะครับในครึ่งแรก
Goff's got back to pass, sets and throws.
จาเรตกอฟ quarterback คนใหม่ของ
San Francisco.
Lions ที่ trade มา
The other way, Dre Greenlaw
จากแรมนะครับแลกกับแมทธิวสแตฟฟอร์ดขว้างโดย
and San Francisco down toward 27-12.
intercept วิ่งย้อนเป็น pick six โดยเดรกรีนลอ
Garoppolo hit as he throws deep down the right sideline,
และจิมมี่จีครับลูกนี้ขว้างแกว่งแกว่งแต่ดีโบซามูเอลรับได้
Caught. Deebo Samuel gone. Forget about it. Yet another big play has been the story of the day.
79 หลาทัชดาวน์
Lions pick it up in the secondary.
49ers นำห่างเป็น 38-10 ในครึ่งหลัง
Here we go. Head up. Head up.
แดนแคมเบลยังกระตุ้นลูกทีมครับ
Don't feel sorry for yourself.
แม้ว่า จะ โดนนำห่างขนาดนี้
Head up. Let's go eat, man. Let's go. Let's get us in the end zone.
มาสั่งจาเรตกอฟเลยครับ พาวเข้า end zone หน่อย
Swift inside the 40, 25, 30,
จาเรตกอฟ จัดให้ครับขว้างสั้นๆให้กับดิอังเดสวิฟ
man to beat. Detroit Lions.
วิ่งต่อ 43 หลาทัชดาวน์
We needed that in a bad way.
ไล่มาเป็น 38-17
I mean, certainly we score, we're onside kicking. I mean, that's happening. Just FYI.
ไล่มาเรื่อยๆแล้วครับ
Left side, he's into the end zone for the touch, and it's 41-25.
แล้วก็จะมาวิลเลียมส์วิ่งทัชดาวน์ลูกนี้ไล่มาเป็น 41-25 onside kick
Stuffer with the onside kick.
ลูก นี้
Gets pop up.
จอชคิตเทิลรับไม่อยู่ไลออนส์เก็บไว้ได้หรือปาฏิหาริย์จะมีจริง
Baby, you gave us a chance.
From the 2, Goff's got it, throws left side, but Cephus got it, touchdown.
กอล์ฟ ขว้างให้กับควินเตสซีฟัสครับรับเป็นทัชดาวน์
Here we go.
ไลออนส์ไล่ เข้ามา เป็น
4th and 9 for the Lions. Goff looks, throws.
41-33 คะแนน ดาวที่ 4ขว้างลูกนี้ไม่สำเร็จครับ 49ers ยันสำเร็จ
Never think we'd be at this point where it would get exciting at the end.
เอาชนะไลออนส์ไป 41-33 คะแนน
Nah, man. You guys give them hell, man. Best luck to you.
ซีแอตเทิลซีฮอคส์ครับ
Here comes the blitz.
เกม นี้ไปเยือนอินเดียนาโพลิส
Russ gonna let it fly down the middle of the field.
โค ลส์
Lockett is there. He's got it.
รัสเซลวิลสันมักจะเปิดฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมปีนี้ ไม่ใช่ข้อยกเว้น
Second down at 20. Russ steps up in the pocket, and he's going to let fly downfield. Got a man open, Lockett. 10, 5.
ไทเลอร์ล็อกเก็ตวันนี้รับ 4 ครั้ง 2 ทัชดาวน์ 100 หลา วิลสันขว้างคนเดียว 4 ทัชดาวน์ ซีแอตเทิลเกมนี้เรียกได้ว่ามาไล่อัด อินเดียนาโพลิสโคลส์คาถิ่นเลยครับ
You cannot cover DK Metcalf.
DK Metcalf ประเขาคนเดียวไม่อยู่แน่นอน
Has been nothing short of perfect today.
Seahawks บุกมาชนะ 28-16 คะแนน โจโรได้จามาเชสมาเป็นปีกคู่ใจคนใหม่ในเกมที่ซินซินนาติเบงกอลพบกับมินเนโซตาไวกิ้ง
Joe Burrow to Ja'Marr Chase.
จามาเชสรับ 50 หลาทัชดาวน์ เคิร์กคาซินส์ยังมีเป้าเดิมให้ใช้งานอดัมซีเลนครับ เกมนี้ต้องตัดสินกันในช่วงต่อเวลาครับแล้วก็ซินซินนาติเบงกอลเฉือนชนะไป 27-24 คะแนน ในช่วงท้ายของการต่อเวลาพอดี
Well, let's get you your
Thank you. Thank you. I appreciate it.
Let's get that first one.
I appreciate it. Hey, and you know what? This the only one
ฮิวสตันเท็กซันส์ครับ
right here. All right.
เดวิดคัลลี่ head coach คนใหม่ของทางเท็กซันส์พยายามจะลบคำสบประมาท บางคนบอกว่าปีนี้พวกเขาจะไม่ชนะเลยแม้แต่เกมเดียว เท็กซันส์ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ขึ้นนำแจ็คสันวิลจากัวร์ไปก่อนทัชดาวน์ตั้งแต่ควอเตอร์แรก ไทรอดเทเลอร์ quarterback ผู้ถูกลืมโดนจัสตินเฮอร์เบิร์ตแย่งงานไปที่ชาร์เจอร์สวันนี้ผลงานเยี่ยมเหมือนกัน อ้างไปเกือบ 300 หลาครับ 2 ทัชดาวน์
The snap to Taylor. Pressure. Taylor throws underneath. Hits Amendola. Rock and roll. Touchdown, Houston.
He is having fun now.
ขณะที่แจ็คสันวิลจากัวร์สครับเออร์เบนไมเยอร์กับเทรเวอร์ลอเรนซ์ลงแข่งขันในเกมฤดูกาลปกติของ NFL
Field caught by
เป็นเกมแรกลอเรนซ์ก็ผลไม่เลว มี 3 ทัชดาวน์ในเกมนี้แต่มี 3 intercept ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปแล้วครับ
Those are the throws that
ลอเรนซ์วันนี้
guy has the
อาจจะยังไม่ชนะ ความผิดพลาดเยอะเกินไปหน่อย
that they go. He's got a
Lot to learn.
ยังต้องเรียนรู้ครับเทรเวอร์ลอเรนซ์แต่ทุกอย่างดูแล้วเป็นไปในทางที่ดีนะครับ
This is the first regular season loss for Trevor Lawrence.
นี่เป็นครั้งแรกที่เทรเวอร์ลอเรนซ์แพ้เกมฤดูกาลปกติตั้งแต่ high school
We just killed ourselves. That's all me.
เท็กซัสครับเอาชนะจากัวสไปได้ 37-21 คะแนนในเกมนี้
We gotta keep getting better. That's the thing.
แต่พวกเขาจะต้องดีขึ้นหน่อยครับแจ็คสันวิลจากัวสในช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาล
Let's go.
So it is football time in the 2021 season, and the game is underway.
Jones back.
นิวยอร์กไจแอนท์ครับ ลงที่ MetLife Stadium ครับ พบกับ Denver Broncos Giants ทำผลงานได้ดีในช่วงครึ่งแรกนะครับ ขึ้นนำไปก่อน แต่เท็ดดี้บีครับ เท็ดดี้บริดจ์วอเตอร์
Inside the 5-yard line is Okwuegbunam.
นำทีมกลับมาได้ ในครึ่งหลังทำสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
Turns hands to Gordon. Off the right side.
และมาปิดกล่อง
Here we go, midfield. Gordon
ด้วยทัชดาวน์ระยะ 70 หลาของเมลวินกอร์ดอน
15, 10, 5.
ทำให้พวกเขาขึ้นนำห่างเป็น 27-7 ในควอเตอร์สุดท้าย และก็ชนะไปครับ 27-13 คะแนน
Opening day from Bank of America Stadium.
ที่ Bank of America Stadium ครับ โรเบิร์ต ซาร่า head coach คนใหม่ของ New York Jets
Together.
นำแซควิลสัน quarterback rookie ไปเยือนแคโรไลนาแพนเทอร์ส
Tipped, intercepted.
โดน intercept เหมือนกันครับแซควิลสัน วันนี้
Drops back 5.
1 intercept แต่มี 2 ทัชดาวน์นะครับ ผลงานขยับเขยื้อนกระเตื้องขึ้นมาในครึ่งหลัง แต่แพนเทอร์สครับ ใช้แซมดาโนและโรบี้แอนเดอร์สัน อดีต 2 ผู้เล่นของจิและ Run CMC ครับ คริสเตียนแมคคาฟรีโจมตีเจสแล้วก็แพนเทอร์ไป 19-14 คะแนน ปิดท้ายที่Monday Night Football ครับ ที่ Allegiant Stadium Las Vegas Raiders พบกับ Baltimore Ravens ลามาแจ็กสันยังคงไล่จับยากเหมือนเดิม Scramble และคว้าทัชดาวน์
Keeps it. He's short of the first down. Ball comes out.
แต่เขาเสียถึง2 turnover ในเกมนี้นะครับ 2 fumble
Fires on a cross. Spin. Vegas touchdown.
ทำให้ Raiders เนี่ยยังเกาะติดเอาไว้ได้
Fire deflected
มาถึงช่วงต่อเวลาครับคู่นี้
by the Ravens in the end zone.
Ravens intercept ได้ใน end zone พยายามพาบอลบุกขึ้นไปลามาแจ็กสัน fumble เปิดโอกาสให้กับเรดเดอร์ส ได้บุกอีกครั้ง และทำสกอร์เพื่อชนะ field goal ก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่เดริกคาร์และจอห์นกรูเดนไม่คิดอย่างนั้น ลูกนี้ขว้างย้อยให้กับเซโจนส์ครับ รับ touchdown เรดเดอร์ชนะไปในช่วงต่อเวลา 33-27 คะแนน และนั่นคือทั้งหมด ของ NFL Highlight ในสัปดาห์นี้ครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
This NFL Films production is a presentation of NFL Network.